เอาจับเวลาแล้วเล่นเลยทางเล่นเลย
โอเคครับวันนี้ลงทีมครับผม
เอาเล่นเลยลูกเอาบอลลูกเอาบอล
Wow.
วิ่งอย่างเดียวเอา เหยาะแล้ว ตึง ดูยืนคุย ออกไปคุยข้างนอกก่อนไหม ออกไปคุยข้างนอกก่อนไหมแยกกันดิ นี่นะครับการเล่นบอลแนวใหม่ครับ ไม่ปิดฝั่งตรงข้ามครับมันปิดกันเองครับผม เอาแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วทำไงต่อ ครับ นะครับ วิ่งอย่างเดียวครับผม
รองเท้าเชือกหลุดอ่ะ
ฮะ
รองเท้าเชือกหลุด
วายซะลูก